ฮะ อะไรไม่ได้หนาวเลยนะวันนี้ร้อนนะ
กำลังดูอยู่นะ มาดิ แกบอกว่าเอาข้าวเหนียวแดงมาขายห่อละสิบบาทเอง เออ
ได้ว่า เออ เราทำถังปั่นนะ แต่ถังปั่นเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้มา
วัตกรรมนะครับการช่วยเหลือผู้สูงอายุ และผู้พิการนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดโรค ภัยไข้เจ็บต่างๆ หนึ่งในนั้นคือการ เกิดโรค หลอดเลือดสโตรก แตก บางคน บางคนเกิดขึ้นแล้วอาจจะทำให้ร่างกาย พิการ จึงได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม ถังปั่น หรรษาแก้แก้ปัญหาสโตรกขึ้น เป็นอุปกรณ์ ครึ่งซีก ของมือ และแขน อุปกรณ์ที่มีราคาถูก และประหยัดใช้วัด หารกล้ามเนื้อไหล่แขนและมือ สอง เพื่อให้ความรู้ การทำสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ
นะครับเป็นอย่างยิ่ง โดย นวัตกรรม ถังหรรษานี่ผมก็เพิ่งรู้จักวันนี้แหละ นะครับ ที่นำมาใช้ นะครับ การกล้ามเนื้อ นะครับ ที่คลาย เส้น นะครับแก้ปัญหา ผู้ที่ จะเข้าไปสู่วัยสโตรก นะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ ได้เรียนรู้ เพราะ มองหน้าตาแล้วเนี่ยมันก็ใกล้ตัวทุกคนแหละ แล้วก็ทั้งความรู้มีทั้งประสบการณ์ แล้วก็ผลการดำเนินการก็มีความสำเร็จ นะครับมาแล้ว จงมาถ่ายทอด เราก็ยังไม่ได้ทำโครงการนี้แต่มันก็คล้ายๆนะฮะแต่เราก็หยิบ สิ่ง สูงอายุ ลด การที่จะเข้า พบแพทย์ อย่าคิดอย่าทำ เพราะเราดูแล้วว่า จุดอ่อน ของประชากรเนี่ย ขณะนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปคาดการณ์มันได้ และโรคสโตรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายมาก ถ้าเรา เกิดปัญหาลักษณะอย่างนี้ พวกเขาร่วมอบรมเนี่ยก็จะได้พึ่งพาตนเองได้ แล้วสองทางเทศบาลก็จะมองว่า แล้วก็มีมุ่งหวังประโยชน์อย่างยิ่งก็คือหนึ่ง เราจะนำความรู้นำความเข้าใจ หลักการทั้งหลายเนี่ยนะลงไปสู่ชุมชน ลงไปสู่ครอบครัว สร้างพื้นฐานการดูแลคุณภาพชีวิต ของผู้สูงอายุชาว การอบรมการประชุมนี่แหละครับเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวผมไปประชุมฝั่งนู้นต่อครับนะแป๊บเดียวนะ
อันนี้สามารถปรับน้ำหนักได้ตามกำลัง
ต้องใส่กายให้มันหนัก
ใช่ค่ะ
แล้วมันไปไปดูแล สุขภาพ
อ๋ออย่างที่ที่บอกไปก็คือช่วยการเคลื่อนไหวของข้อต่อ ไม่เฉพาะไหล่ด้วยค่ะข้อไหล่มันจะได้ออกกำลังกล้ามเนื้อ แล้วก็ได้ในเรื่องของการระบบหมุนเวียนโลหิต อ่าพอปั่นไปเยอะๆสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ง่ายด้วย
จะทำให้ปอดเราทำงานดีขึ้นก็คือเราจะใช้ออกซิเจนมากขึ้นปอดก็ต้องทำงานหนักขึ้น
ต้องหมุนสองมือแก่อะไรได้ไม่เหนียวไม่ต้องเบา
ต้องเพิ่มน้ำหนัก
น้ำหนักไม่ได้ไง
ไม่ไม่ไม่เราตัวเรามีแรงอยู่ไง ถ้าคนคนสูงอายุมากๆน้อยก็
เราก็คือเทศบาลตำบลเหมือนกันนะในระดับนี้ใช่ไหมครับก็ที่จะทำนวัตกรรมตัวนี้ขึ้น
ไว้ต่อตรงแขนตรงนี้ที่ยื่นออกมานะคะซึ่งแขนตรงนี้เราอาจจะมีน้ำยาคอยเชื่อมตัวข้อต่อนี้ไม่ให้มันหลุดง่ายนะคะอันนี้จะ
เชื่อมครับ
ใช่
โอ้ใส่มีสามอันนี่ อ๋ออันนี้ตึงก็ได้เหรอ
มันมันขยับนิดเดียว มันก็ได้อยู่นะ
แต่ว่าถ้ามัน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 ก็จะหนีไง ต้องเอามัดกลาง
โอ้ย
เขาทำสำหรับพวกเราจะ เบาไหม ได้ออกกำลัง เออถ้าคนแก้ได้ อืมแค่นั่นตรงๆมันก็ได้ไม่เป็นไรเราจะไปแก้